สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนมาดูกันนะคะ ว่าในเดือนกันยายนนี้นะ งานเงินความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนนี้มีดาวที่ยกย้ายนะคะ 4 ดวงเลย พระเกศย้ายในวันที่ 9 พระอาทิตย์ย้ายในวันที่ 18 พระพุธและพระศุกร์ย้ายสิ้นเดือนค่ะ 28 กันยายน ก็จะมีผลในเดือนหน้าเป็นสำคัญนะสำหรับพระพุธกับพระศุกร์นะคะ ในเดือนนี้นะคะ จะมีดาวใหญ่คือดาวมฤตยูเนี่ยจะโคจรผิดปกติเป็นครั้งแรก คือก่อนหน้านี้มีดาวใหญ่ก็คือดาวรายปีเนี่ยดาวเสาร์ผิดปกติมิถุนาดาวพฤหัสผิดปกติสิงหามฤตยูผิดปกติเดือนนี้ อาการผิดปกติหมายความว่า ท่านจะมีอาการแบบ เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลัง แล้วก็ถอยหลังยาวนะช่วงสิ้นเดือนเนี่ยถอยยาวไปจนถึงสิ้นปี นะแล้วท่านเนี่ยโคจรลอยอยู่ในช่องของสหัชชะ แสดงว่าจะทำร้ายทำความเสียหายให้กับ สังคมคนรอบด้าน ญาติพี่น้องเพื่อนร่วมงาน เดี๋ยวค่อยมารับฟังคำทำนายนะคะ ทีนี้ ในเดือนนี้ ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวประจำตัวคุณ โคจรร่วมกันกับดาวคู่ศัตรูอยู่นะ คือพฤหัสกับราหูเนี่ยท่านกุมกันมาอยู่แล้วนะคะตั้งแต่เดือนเมษายน ตัวเราเนี่ยนะคะมีเขาเรียกว่าศัตรูเป็นเงาตามตัวติดตัวเลยนะ หรือว่าได้เข้าไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียนรู้ศาสตร์อะไรที่มันแบบต้องใช้เขาเรียกว่าทั้งบูทั้งบุญนะคะใช้ทั้งความรู้ใช้ทั้งประสบการณ์เนี่ยนะคะในเดือนเมษาบางทีก็ตีกันเองนะบางทีเราอยากจะวิชาการนะแต่อีกด้านหนึ่งของตัวเราก็จะรู้สึกว่าไม่สิ ไม่ต้องถูกหรอกไม่ต้องถูกต้องหรอกอีกด้านหนึ่งก็จะแบบถูกต้องสิถูกต้องสิมันก็จะมีความขัดแย้งในตัวของตัวเองเนี่ยมาตั้งแต่เดือนเมษายนแล้วนะเพราะว่าเจออิทธิพลของดาวราหูแล้ว ดาวราหูดวงนี้ท่านก็กำลังจะย้ายคือจะย้ายเดือนหน้า แสดงว่าเดือนนี้เป็นช่วงที่ ความขัดแย้งในตัวเองอ่ะจะสูงมากเพราะราหูจะทำปฏิกิริยากับตัวคุณ คือดาวพฤหัสอย่างเต็มที่ก่อนที่ท่านจะย้ายออกมา กลุ่มตนุของคุณนะคะทีนี้ดาวพฤหัสของเราอ่ะก็เดินถอยหลังด้วยแสดงว่าปกติ ดาวพฤหัสคือความรู้สติปัญญาการศึกษาศีลธรรมนะคะ เดินถอยหลังเป็นช่วงที่คุณอาจจะรู้สึกว่า ปกติธรรมะธรรมโมสวดมนต์ทุกวันไม่ละอยากจะไปเที่ยวเปรี้ยว อะไรอย่างเงี้ยนะหรือปกติแบบทุกอย่างต้องอยู่ในกฎในกรอบในระเบียบนะคะแบบถูกต้องสายขาวเท่านั้นจะไม่ละรู้สึกจะอยากเล่นแร่แปรธาตุอันเนี้ยฝ่ายอกุศลนะหรือฝ่ายแบบเทคนิคพลิกแพลงอะ ช่วงนี้จะชนะ เป็นพิเศษนะชนะตัวเรามากที่สุดนะคะก็แสดงว่าตัวเราโคจรสัมพันธ์กับอุปสรรคปัญหาทีนี้ถ้าเราดูแล้วเนี่ยคุณจะเห็นว่าอาทิตย์กับอังคารน่ะจะโคจรเล็งนะแสดงว่าดาวอาทิตย์กับดาวอังคารก็ส่งผลถึงคุณด้วยในเดือนนี้นะเพราะดาวประจำตัวอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นมันนานไงนะคะแต่อาทิตย์กับอังคารน่ะในช่วงรอบเดือนนี้เข้ามาสัมพันธ์ ดาวอังคารเนี่ยโคจรมาก่อนเพราะอาทิตย์จะมาวันที่18แสดงว่าในช่วงต้นปักเนี่ยคนมีนมีเกณฑ์การเขาเรียกว่าเดินทางนะอังคารเป็นดาวธาตุลมอ่ะ เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเคลื่อนไหว ทำนู่นทำนี่ขยันลุยหรือมีเกณฑ์การเดินทาง นะมีเกณฑ์เรื่องของการแสดง โชว์ทักษะฝีมือความสามารถนะคะอันเนี้ยช่วงต้นปักโดดเด่นแต่ พอกลางปักไปแล้วดาวคู่ศัตรูมาถึงตัวนะ แสดงว่าถ้าเกิดคุณเดินทางมากนะคะลุยมากแข็งแรงมากทำมากระวังป่วยเพราะดาวอังคารคือเรื่องของระบบลมหายใจเรื่องของแข้งขา นะคะเจอดาวคู่ศัตรูมานะทำให้แบบ กลายเป็นว่านอนแบบเลยนะคะหรือหมดแรง อะไรอย่างเงี้ยหรือว่ากลายเป็นว่าพอเราทำมากๆขึ้นเจอคนเยอะขึ้นเจอสังคมเยอะเยอะขึ้นเลยเกิดเรื่องของความขัดแย้งขึ้นมา เลยมองว่า18กันยายนเป็นต้นไปเนี่ยชัดเจนอังคารอาทิตย์ดาวคู่ศัตรูส่งกระแสถึงตัวเราเลยนะระวังเรื่องของฟืนไฟความร้อนของมีคมเรื่องของอารมณ์ นะคะความขัดแย้งที่เกิดขึ้นกับ คนใกล้ชิดแล้วกระทบมาถึงตัวเรานะคะหรือว่าเกิดขึ้นกับตัวเราแบบปุบปับฉับพลันนะคะทีนี้ ราหูพฤหัสเนี่ยจะเป็นอะไรที่นำหน้าตัวคุณแสดงว่าในช่วงของเดือนนี้คุณก็จะแบบ มีเกณฑ์เขาเรียกว่าทั้งบูทั้งบุญนะคะ แบบสายขาวสายดำ ได้หมดเลยนะคะลุย ทั้งเรื่องของความรู้ลุยทั้งเรื่องของประสบการณ์ลุยทั้งเรื่องของการหาโอกาสเข้ากับตัวเอง นะคะเดินทางเคลื่อนไหวไปมาอ่ะ สหัชชะนะคะจะเป็นดาวมฤตยู สังคมไม่ค่อยมี มีแต่ตัวเองมีแต่ชีวิตตัวเองเนี่ยที่ต้องทำนู่นทำนี่เหมือนอาจจะแบบว่ายุ่งมากอะช่วงนี้ทำนู่นทำนี่อะไรหลายอย่างสังคมเลยเป็นดาวมฤตยูคืออาเพศแล้วเดือนนี้ก็ ดาวมฤตยูโคจรเสียด้วยนะ บางคนอาจจะเป็นช่วงของการสูญเสียนะเช่นเพื่อนลาออกเพื่อนสนิทลาออก นะโดยเฉพาะเพื่อนรุ่นน้องเพื่อนใหม่อะไรอย่างเงี้ยมฤตยูคือความตายตายไปจากที่ทำงานหายไปแล้วหรือไม่ค่อยได้อยู่ใกล้กันนะคะหรือญาติพี่น้องช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์การเจ็บป่วยก็ได้นะเพราะมฤตยูเนี่ยเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอยู่แล้ว นะคะพอโคจรถอยหลังโรคเก่ากำเริบหรือ เกิดเรื่องของความอาเพศเสียหายขึ้นกับเนี่ยสาชะญาติพี่น้องเพื่อนฝูงโดยเฉพาะ ญาติรุ่นน้อง ลูกพี่ลูกน้องรุ่นน้องที่เป็นเด็กกว่า นะคะ กลุ่มนี้จะต้องระวังเป็นพิเศษนะทีนี้ดาวเกตจะเป็นพันธุของตัวคุณนะคะดาวเกตจะมาเนี่ยคือวันที่9นะ9กันยายนเกตเข้าช่องพันธุเนี่ยจริงๆเป็นเกณฑ์มีโชคจากเลขบ้านเลขรถนะ คะเดือนนี้มีเกณฑ์มีโชคจากเลขบ้านเลขรถหรือบ้านรถเรามีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสัมพันธ์มีการทำบุญบ้านมีการเอาพระเข้าบ้านนะหรือไหว้พระสวดมนต์เยอะที่บ้านสิ่งเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสิ่งสถิตอยู่ในบ้านไหว้ดีพลีถูกก็ดีนะหรือว่าแบบมีการแบบเจิมรถเอาพระขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้ นะคะ ดาวศุกร์นะคะก็จะสัมพันธ์กับคำว่าปุตตะ แสดงว่าคุณห่วงกังวลกับเรื่องของบริวารของคุณในช่วงเดือนนี้ค่อนข้างเยอะ นะห่วงกังวลว่าลูกอาจจะติดเที่ยว ใช้เงินเปลือง ติดเพื่อนอะไรเงี้ยห่วงกังวลนะเรื่องของบริวารคนที่เราดูแลก็ได้นะ เช่น ญาติพี่น้องของเราที่เราดูแลอยู่ในช่วงนี้กังวลเรื่องเขา กังวลเรื่องเพื่อน นะ ทีนี้มาดูเรื่องงานบ้างดีกว่า การงานคือดาวพฤหัสอ้าวเป็นดาวดวงเดียวกันเลย เมื่อกี้ไล่มาตั้งนานนะคะคือดาวพฤหัสกับตัวคุณกับตัวการงานเรื่องเดียวกัน นะคะแสดงว่าเมื่อกี้บอกแล้วดาวพฤหัสเจอราหู นะคะเรื่องงานก็มีอุปสรรคมีปัญหามีศัตรูนะคะอยากจะ ทำแบบเนี้ยก็จะมีคนบอกให้ทำแบบอีกแบบสินะมันก็จะมีอะไรที่แบบว่ามันต้องออกนอกกรอบมันต้องเปลี่ยนมันต้องแบบ ปฏิวัตินะคะมันจะต้องมีอุปสรรคมีปัญหาแสดงว่าเรื่องงานเนี่ยโคจรอ่อนแรงละโคจรเจอดาวคู่ศัตรูไหนเราลองมา เจาะลงไปอีกนะถ้าเราวางลัคนาไว้ที่ช่องการงาน ดาวเกต จะมาสัมพันธ์ในวันที่9คือเกตจะเล็งลัค เกตจะเล็งช่องการงานเกตจึงส่งกระแสมาที่ช่องการงานด้วยแต่ท่านมาวันที่9ไงแต่ก่อนวันที่9วีคแรกนะคะดาวเสาร์จะมีอิทธิพลในเรื่องของการงานของคุณคุณจะมีความรู้สึกเหนื่อยเครียด กับ เรื่องชาวบ้านเรื่องเพื่อนฝูงเรื่องญาติพี่น้องเรื่องสังคมหรือเรื่องเหนื่อยเรื่องของการเดินทางเพราะเสาร์คือความเครียดความทุกข์แล้วการเหนื่อยแบบนี้มันเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณทนไม่ค่อยได้เพราะดาวเสาร์เดินผิดปกติ นะคะ เสาร์เนี่ยถ้าเป็นปกติถึงทุกข์แต่ทนได้เพราะคุณสมบัติของดาวเสาร์คือความอดทน ทุกข์ไงแต่ทนน่ะแต่พอเดินผิดปกติทุกข์ด้วยแล้วทนไม่ได้เรื่องของสังคมคนรอบด้านของคุณทำให้คุณรู้สึกเครียดเดินทางบ่อยรู้สึกเครียดแต่ พอวันที่9กันยายนดาวเกตจะมาช่วยแทนกลายเป็นว่าดาวเกตเนี่ยจะมาช่วยนะในเรื่องสิ่งที่คุณกำลังจะทำ นะคะไม่ว่าคุณกำลังจะทำอะไรโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบุญการกุศลจะค่อนข้างโดดเด่นเพราะเกตคือเรื่องของเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเกตเนี่ยเป็นมหาอุดเป็นตำแหน่งที่สูงที่สุด นะของดาวเกตแล้วดาวเกตสิงเรือนดาวพุธไปอยู่ในช่องของสุภะของกัมมะสุภะก็แปลว่าเรื่องของบุญกุศลอยู่แล้วมีเหตุให้ต้องทำที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานบุญค่อนข้างเยอะหรือต้องเข้าไปช่วย อาจจะเป็นช่วยผู้ใหญ่ ช่วยผู้ใหญ่ช่วยเจ้านาย ช่วยเรื่องของการทำบุญช่วยเรื่องของการต่างประเทศนะการค้าการขายการติดต่อเรื่องของโลกออนไลน์ประมาณนี้นะคะ แล้วจะดีไหมนะคะความเครียดเรื่องสังคมยังมีอยู่นะคะแต่คุณจะมีตัวช่วยเมื่อดาวเกตมาคือ9กันยายน แล้วยิ่งถ้าเกิดคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับดาวเกตในช่วงของเดือนนี้มากๆก็จะยิ่งดีเพราะเกตเป็นมหาอุดมีแรงที่สุด งานที่คุณทำมันควรจะสร้างสรรค์ นวัตกรรมมันควรจะเกี่ยวกับเทคโนโลยีมันควรจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของไอเดียครีเอทีฟ มันควรจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการช่วยเหลือคนอื่น อะไรอย่างเงี้ยนะลองเอาตรงเนี้ยไปทำดูนะเรื่องของโลกออนไลน์เรื่องของต่างประเทศก็โดดเด่นในช่วงของเดือนนี้นะคะทีนี้ถ้าเราวางลัคนาไว้ที่ช่องการงานอะ ราหูพฤหัสจะเป็นปุตตะของช่องการงานแปลว่าอะไรก็ตามอะที่คุณกำลังลงมือทำณปัจจุบันเนี้ยนะที่บอกว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีสิ่งศักดิ์สิทธิ์การช่วยเหลือคนเรื่องของไอเดีย creativity นะคะ ความวุ่นวายจะตามมาภายหลังนะคะมันก็จะแบบวุ่นหน่อยเพราะหนึ่งคุณอาจจะไม่รู้มันเป็นเรื่องใหม่สำหรับคุณ อะไรพวกเนี้ยนะคะเพราะว่า ราหูพฤหัสเนี่ยนะราหูคือความวุ่นวายนะแต่พฤหัสก็คือผู้ใหญ่หรือปัญญาก็จะตามมางงก่อนนะคะงงก่อนแล้วค่อยรู้ทีหลัง นะคะก็แสดงว่าดีสินะมันก็อาจจะช่วยในเรื่องของ ความรู้เพิ่มเติมนะที่จะมาช่วยในเรื่องของการทำงานนะอาจจะรู้เรื่องของโอกาสหรือช่องทางในการทำมาหากินใหม่ๆทีนี้ ดาว อาทิตย์พุธนะจะเป็นสุภะของช่องการงานนะแสดงว่าเรื่องของงานอ่ะเราก็ยังรู้สึกว่า เราก็ยังห่วงเราก็ยังกังวลนะอาจจะเป็นเรื่องของเจ้านายเราก็ได้นะอาจจะแบบห่วงกังวลเรื่องของนายเรา นะคะว่าเอ้ยแบบ เขาจะแบบ ชอบเพื่อนเรามากกว่าหรือเปล่าเพราะช่วงนี้ดูคุณแบบมีปัญหาไงกับสังคมหรือเพื่อนร่วมงานน่ะ นายเราจะโอ๋เพื่อนเราให้ผลประโยชน์เพื่อนเรา มากกว่าหรือเปล่าเข้าข้างเพื่อนเรามากกว่าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็รู้สึกแบบว่าเครียดหรือกังวลกับเรื่องของเจ้านายนะคะ อังคารเนี่ยก็จะเป็นกัมมะของกัมมะอีกทีหนึ่งนะในช่วงวันที่1ถึง17อังคารจะเป็นกัมมะของกัมมะนะ13จะมาทีหลังนะ เพราะฉะนั้นในช่วงต้นปักเนี่ยนะคะก็เลยมองว่าเรื่องของการทำงานที่เป็นจ็อบ ก็ดีนะคะอันนี้โดดเด่นเลยนะเช่นเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าทำที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยีใช่ไหมคะเรื่องของโลกออนไลน์เรื่องของไอเดีย creativity ลองดูซิว่าเราสามารถทำอะไรเพิ่มเติมในสิ่งที่บอกเนี้ยที่มันเป็นแบบจ็อบเป็นครั้งคราว หรือไปผสมกับเรื่องของความสามารถอะไรบางอย่างของตัวเราเพราะอังคารคือเรื่องของฝีมือคุณมีฝีมืออะไรล่ะสมมติว่าคุณทำอาหารเก่งอย่างเงี้ยคุณมีฝีมือด้านอาหารคุณเอาเทคโนโลยีคือดาวเกตเรื่องของโลกออนไลน์หรือไอเดียสร้างสรรค์เข้าไปในสิ่งนั้นของคุณ จึงจะดีนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วให้พึงระวังว่าวันที่18กันยายนเนี่ย บังเอิญว่าดาวคู่ศัตรูมาส่งอิทธิพล นะคะทำให้งานที่คุณกำลังจะทำเนี่ยที่เมื่อกี้แนะนำไปทั้งหลายแหล่นะคะมันอาจจะสะดุด ในวันที่18กันยายนบวกไปอีก1เดือนเพราะดาวคู่ศัตรูมาทำมุม ถึงคุณนั่นเองในเรื่องของการงานนะคะดังนั้น ถ้าเราคิดว่าเอ้ยมันเหมือนแบบเฮ้ยดีนี่ ที่แม่หมอบอกมาทำเลยเลยมันดีนะสุดท้ายแล้วมันอาจจะมีอะไรมาเบรกคุณดังนั้นจึงไม่ควรลงทุนเยอะทำเท่าที่เขาเรียกว่ากำลังเราพอไหวนะคะแล้วก็เรียนรู้ไปนะค่อยเป็นค่อยไปนะ ค่อยๆเริ่มก้าวทีละขั้นจะได้ก้าวอย่างมั่นคงนะเพราะว่าในช่วงเวลานี้มันมีดาวที่โคจรผิดปกติเยอะบางทีเราคาดเกณฑ์อะไรค่อนข้างลำบาก คนเป็นแม่หมอก็ทายลำบากเหมือนกันเพราะว่าดาวมันผิดปกติมันเหมือนแบบ มีรถบรรทุก3คันมฤตยูพฤหัสเสาร์เนี่ยเป็นรถบรรทุกนะทั้ง3คันเพราะเป็นดาวดวงใหญ่ แล้วเบรกแตก แล้วอยู่บนถนนลาดยางที่มีน้ำมัน คือมัน control ไม่ได้ไง อย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงแล้วบังเอิญดาวดวงใหญ่นั้นน่ะดันเป็นเจ้าเรือนตัวเองกับเจ้าเรือนการงานคือดาวพฤหัสด้วย นะคะ ต่อไปดูเรื่องเงิน คือเงินเนี่ยนะคะเลข8เลข5เนี่ยกุมกันอยู่แล้วนะมันมีทั้งดีและไม่ดีคือจริงๆเลข8เนี่ยคือราหูค้นทรัพย์ไม่ดีแต่เลข5คือมาช่วยเรื่องของเงินตัวเองทำให้เกิดเงินการงานทำให้เกิดเงินดี แต่กลายเป็นว่าดีไม่สุดเพราะอะไรเพราะพฤหัสเจอราหูราหูเจอพฤหัสมันเป็นดาวคู่ศัตรูได้มือซ้ายออกมือขวา แต่คราวนี้จะกลายเป็นว่าได้มือซ้าย1ออกมือขวา2นะ เพราะอะไรเพราะดาวพฤหัสเนี่ย นะคะโคจรผิดปกติอยู่ ทำให้จากเดิมได้ซ้ายออกขวา1ต่อ1มันจะกลายเป็นว่า1คือได้1ออก2เพราะดาวพฤหัสเนี่ยที่แปลว่าการงานยังเดินถอยหลังตัวเราเดินถอยหลังพอการงานเดินถอยหลังตัวเราเดินถอยหลังอยู่ในเรื่องของการเงินมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าแทนที่คุณจะได้ทำงานแบบ5วัน ได้รายได้5วันช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเหลือ4วัน ทำงานเหลือ4วันก็รายได้ได้แค่4วันไม่ใช่5วันอย่างเงี้ยแล้วเจ้าเรือนการงานอ่ะดาวอังคารอ่ะก็ดันโคจร เจอดาวคู่ศัตรูในช่วงกลางเดือนแสดงว่าการเงินน่ะในช่วงกลางเดือนน่ะเป็นต้นไปมีเกณฑ์รายจ่ายเยอะกว่าปกตินะ ทีนี้ลองมาขยี้สมมติว่าเราวางลัคนาไว้ที่ช่องการเงินใช่ไหมคะ85เนี่ยอาจจะมีอิทธิพลแน่นอนนะคะราหูใช้เยอะพฤหัสมีตัวช่วย นะคะแต่ทั้ง8ทั้ง5ทั้ง8และ5เนี่ยจะสิงดาวอังคารไปที่ช่อง ราศีกันนะซึ่งช่องราศีกันจะเป็นอริของช่องการเงินอีกทีหนึ่งแสดงว่ามือซ้ายเข้ามือขวาออกไปเพื่อไปอะไรไปจ่ายหนี้ ไปจ่ายเรื่องค่ารักษาพยาบาลนะอะไรพวกเนี้ยคือ แทนที่แบบว่ามันจะได้แล้วจะเก็บไว้ได้มา แค่1ออกไป2แล้วออกไป2ในเรื่องที่แบบมันไม่ได้เป็นเรื่องของการลงทุนอีกนะก็คือเสียนั่นแหละนะคะ ทีนี้มฤตยูเนี่ยก็จะเป็น กระดุมพระของช่องกระดุมพระอีกทีหนึ่งนะมฤตยูคือความอาเพศความอาเพศนะหรือความเจ็บป่วยความเสียหายนะคะ เป็นสิ่งที่แบบเหมือนเราต้องใช้เงินอะในช่วงของเดือนนี้ความเจ็บป่วยความเสียหายความอาเพศมฤตยูสิงเรือนดาวศุกร์นะไปอยู่ที่กรกฎนะซึ่งเป็นพันธุของกระดุมพระจ่ายเรื่องครอบครัว บ้านรถ อาจจะจ่ายค่าบ้านจ่ายหนี้จ่ายเรื่องคนในครอบครัวไม่สบายอะไรประมาณนี้นะคะก็เหมือนแบบ จ่ายแบบ ขึ้นมาเองอ่ะมันอาจจะมีเหตุทำให้ช่วงนี้รถเสีย ซ่อมเช็คระยะพอดีช่วงนี้อะไรเงี้ยแบบบ้านต้องซ่อม มันแบบหลังคารั่วอะไรประมาณนี้นะคะมันก็มีรายจ่าย มานะคะ แล้ว14เนี่ยจะเป็นปุตตะของช่องการเงิน นะคะแสดงว่าปุตตะเนี่ยอาทิตย์เป็นพินทุบาทนะ การเงินนะคะก็ออกไปนะจากเรื่องของอะไรดาวอาทิตย์ หน้าที่ที่จะต้องจ่ายให้กับลูกให้กับบริวาร หรือมันมีหน้าที่นะที่คุณจะต้องออกไปทำอะไรบางอย่างโปรเจกต์โครงการอะไรบางอย่างของคุณที่คุณทำอยู่มันอาจจะยังไม่สำเร็จ มันมีหน้าที่มันถึงเวลามันต้องจ่ายสมมุติว่าลูกเรียน มันต้องจ่ายรอบเนี้ยพอดีเลยในช่วงเวลานี้แล้วคนก็ดันมาป่วยรถก็ดันมาพังมาเสียอีกอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบ พอดีเลยเนาะ <laughs> อะไรประมาณเนี้ยนะ ดาวเสาร์จะโยกหลังช่องการเงินเสาร์คืออะไรความเครียดความทุกข์ความเหนื่อย โยกหลังแล้วก็จะโยกอย่างเงี้ยไปนะอีกสักพักใหญ่ๆนะอีก2ปีแสดงว่า คนมีนเนี่ยนะคะดาวเสาร์คือความทุกข์ความเหนื่อยความหนัก เป็นเงาตามตัวในเรื่องของการเงินแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเงินในเชิงของเรื่องที่ดิน สมบัติมรดกพวกเนี้ย ก็จะเป็นลาภให้กับคุณนะถ้าเกิดว่าดาวโคจรเดินดีๆอย่างตอนที่ดาวพฤหัสโคจรเดินดีแล้วก็คือประมาณต้นปีหน้าก็มีเกณฑ์นะโอกาสแบบอาจจะขายที่ได้ก็ได้ได้สมบัติได้อะไรก็ได้นะแต่เพียงแต่ในเวลานี้มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่จะได้เพราะดาวการเงินเดินเสียเจอคู่ศัตรูดาวที่ลอยอยู่ในช่องการเงินขยี้ขย่ำกันเป็นดาวคู่ศัตรู ดาวประจำตัวเดินโคจรอ่อนแรงถอยหลังดาวการงานเดินอ่อนแรงก็เลยต้องทายไปในแง่นกาทีฟไว้ก่อนแต่เดี๋ยวมันก็ช่วงนี้มันเป็นพายุไงไม่ใช่พายุของคุณหรอกมันก็เป็นของทุกคนนั่นแหละนะคะแล้วเดี๋ยวรอต้นปีหน้า นะคะพฤหัสเดินดีเนี่ยเกณฑ์ได้เงินเลยนะพฤหัสเดินดีแต่ราหูจะทับคุณนะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกที มาดูความรักนะคะดาวเจ้าเรือนความรักคือดาวพุธตกอริโอ้ กำลังมีรักอยู่หรือเปล่าคือดาวพุธเนี่ยตกช่องเสียนะแล้วก่อนหน้านี้ดาวพุธนะเดือน2เดือนที่ผ่านมาโคจรผิดปกติอยู่ในช่องเสียด้วย ใครมีคู่อาจจะมีแบบอะไรที่กินแหนงแคงใจกันพูดจาไม่ค่อยเข้าหูไม่ค่อยรู้เรื่องหรือเขาอาจจะมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเบาหวานกำเริบอะไรอย่างเงี้ยหรือการสื่อสารมันไม่ค่อยแบบเคลียร์กันเท่าไหร่มาได้แบบ2เดือนละ แล้วเดือนนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายที่ดาวพุธจะตกอริ แล้วจึงโคจรมาเป็นเกษตรในเดือนหน้าเพราะฉะนั้นเดือนนี้เขาเรียกว่าเดือนทิ้งท้าย นะเรื่องของการพูดกันไม่ค่อยเข้าหูกัน ตกลงอะไรกันทำไม่ได้ดังนะอย่างนั้นยังเป็นอยู่นะหรือยังแบบไม่ค่อยแบบเข้าหากันสักเท่าไหร่และอาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งด้วยในวันที่18กันยายนเพราะว่าในช่องของคำว่าปัตตานีเลข1เลข3เนี่ยจะโคจรมาสัมพันธ์ถึงกันนะเป็นเรื่องของความขัดแย้งของคุณกับคู่ครองของคุณกับหุ้นส่วนหรือคนใกล้ชิดนะคะตกลงคุยอะไรกันกับหุ้นกับลูกค้าคู่กรณีคู่ความอาจจะแบบว่า เป็นกันในเชิงของการตกลงแล้วมีความขัดแย้งคือแรงอะนะแรงต่อกันหรือคู่เราอาจจะ เขาเรียกว่าไม่สบายก็ได้นะอันเนี้ยอังคารอาทิตย์มันเป็นเรื่องของแบบของแหลมคมเลือดตกยางออกฟืนไฟด้วยนะอาจจะต้องระวังด้วยว่าเขาแบบ ช่วงเวลานี้แบบ อังคารคือปอดระบบลมหายใจ เป็นอย่างไรบ้าง อาทิตย์คือเรื่องของความดัน นะคะก็ต้องระวังถ้าเขาเป็นโรคอันนี้อยู่แล้วเพราะอริคือดาวอาทิตย์นะโคจรทับลัคนาเขาโคจรอยู่ที่ช่องปัตตานีนะอริคือเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บด้วยแล้วตัวเขาก็ไปอยู่ในอริ นะเป็นเรื่องของเกณฑ์การเจ็บป่วยหรือเขามีอุปสรรคเขามีปัญหามองว่าคู่ก็ เขาก็มีอะไรอยู่นะในช่วงนี้นะต้องใจเย็นๆกันนะ ทีนี้ แนะนำคู่คุณนะคะคู่คุณเนี่ยควรจะไปทำฟัน ไปบริจาคเลือดนะไป ไถ่ชีวิตโคกระบือ ไป ทำบุญกับทหารผ่านศึก อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ดี เพราะดาวคู่ศัตรูเนี้ยส่งผลที่ช่องคู่ครองก่อน ใครไม่มีคู่ครองอังคารอาทิตย์จะถึงตัวคุณเลยนะเพราะฉะนั้นก็ถ้ามีคู่ก็ชวนกันไปทำด้วยกันนะหรือ เราไปทำแทนเขานะเราทำให้ตัวเราด้วยเราทำให้ตัวเขาด้วย แต่นะคะมองว่านะคะในเดือนนี้คู่เราอ่ะจะมีโอกาสแบบทำเรื่องของงานบุญงานกุศล นะคะ มากนะในเดือนนี้เพราะดาวเกตจะเป็นกรรมะของช่องปัตตานีเกตคือเรื่องของบุญกุศลอยู่แล้วนะสมมติว่าเดินทางอย่างเงี้ยอังคารก็คือเรื่องของการเดินทางเหมือนกันก็จะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะแบบมีเกณฑ์การแบบว่าเดินทางไปทำบุญทำกุศลที่ต่างถิ่นแดนไกลแล้วบางทีก็อาจจะแบบ เดินทางเขาเรียกว่าระหว่างทางอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายหรือมันอาจจะมีเรื่องของอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นระหว่างทางอ่ะแต่ได้ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานบุญแน่ๆเพราะว่าดาวเกตอยู่ในช่องกัมมะของปัตตนินะ ถ้าไม่ได้ทำงานบุญก็จะต้องเป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะคะเช่นแบบเดือนนี้เปิดเลยนะคะแบบ เปิด TikTok นะเปิด Affiliate อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าดาวเกตอ่ะสิงอยู่ในเรือนพุธพุธคือเรื่องของการพูดการสื่อสารการเจรจาการค้าขาย ที่เป็นอะไรที่แบบว่าลึกลับซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ยก็คือโลกออนไลน์ก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะ ส่วนดาวศุกร์เนี่ยจะโคจรโยกหลังคู่ของคุณนะเป็นช่วงที่เนื้อหอมนะศุกร์คือเรื่องของกิเลสกามกำหนัดเนื้อหอมนะอาจจะมีคนแบบเข้ามาชอบหรือว่ามีโอกาสให้แบบ ต้องไป ใช้เงินน่ะนะมีโอกาสให้ต้องแบบใช้เงินเยอะแยะเลยสุขคือเรื่องของแบบความฟุ้งเฟ้ออ่ะมันเป็นเงาตามตัวเขานะคะแต่จริงๆตัวเขาอ่ะนะคะมีอุปสรรคมีปัญหาแต่แบบบางทีอาจจะมีคนมาชวนก็ได้ ชวนไปเสียเงิน อะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเองไม่ได้พร้อมหรอกหรือว่าพอไปด้วยกันแล้วอ่ะกลายเป็นว่าตัวเองก็มีอุปสรรคมีปัญหาเพื่อนอาจจะชวนปาเราไปเที่ยวกันแล้วก็แวะทำบุญ นะอาหารกันคนละครึ่งปรากฏว่าเธอขับรถนะฉันออกค่าโรงแรมนะปรากฏแฟนคุณก็ไป ไปเสร็จเป็นยังไงรถเสีย กลายเป็นว่าไม่ได้ออกค่าน้ำมันอย่างเดียวแล้วออกค่าซ่อมอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะแบบเหมือนแบบความสุขอะนำมาซึ่งปัญหาอะไรบางอย่าง ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนมีนนะเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยมาฟังคำทำนายใหม่นะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์จองคิวดูดวงได้เลยนะจ๊ะ